รองช้ำเนี่ยถ้าทานโปรตีนเนี่ยจะช่วยได้อย่างไรบ้างคะ
ก็กลับไปเรื่องเดิมครับ ใต้ฝ่าเท้าเราจะมีพังผืดแผ่นนะครับ ขึงอยู่ใต้ฝ่าเท้าเป็นตัวรองรับน้ำหนักรองรับการกระแทก และเป็นตัวรักษาโค้งโค้งของตัวเท้า
ค่ะ
ให้มีการยืดหยุ่นเวลาเราเดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พังผืดอันนี้เขาจะยึดจากบริเวณส้นเท้าไปถึงบริเวณนิ้วเท้า
อืม
ก็เขาใช้คำง่ายๆครับว่ารองช้ำก็คือการอักเสบของพังผืดแผ่นนี้ พังผืดก็เป็นโปรตีน
อ๋อ
แล้วเป็นโปรตีนที่เขาเรียกกันเพราะๆว่าคอลลาเจน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณก็กินคอลลาเจนด้วยโปรตีนด้วยมันก็จะช่วยซ่อมแซมอันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อ๋อ
แต่อย่างที่บอกครับร่างกายมันไม่ได้ซ่อมจุดใดจุดหนึ่ง
ค่ะ
เวลาคุณกินเข้าไปมันก็ซ่อมไปทั่วแหละครับ เพียงแต่ว่าตรงไหนเร่งด่วนเขาก็อาจจะไปใช้ตรงนั้นมากหน่อยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณ